สวัสดีค่ะ มาลุ้นไข่นะคะตาชาญกำลังปอกไข่นะคะ ดูค่ะดูค่ะ มาลุ้นนะคะว่าจะมีอะไรดีๆไหมคะ
มันจะได้สวย
โอ้โหไข่สวยงามมากค่ะ ไม่มีแหว่งเลยนะคะ ไข่สวยนะคะ ไม่มีแหว่งเลยนะคะ
ในคลิปเด้อ
งามแล้วแหละพ่อปอกไข่
ว้างามแต่ไข่จริงเลย
ค่ะ ไข่สวยมากค่ะ
สวยนะคะ
ส่วนมากเขาจะ
มากเลยค่ะไม่เป็นหลุม
เวลาผูกแขนผูกแขนนะคะ เขาจะดูที่ไข่นะคะ
เลขอะไร
งามอ่ะอีกคู่หนึ่งพ่อปอกอีกแล้วนึง
มีไหมคะมีไหม
จับเวลามันจะเข้ม
โอ้ย
เงินเงิน
เออมันจะเข้ม
เป็นตรง
มีขันเงินใหญ่เลยนะคะ
เดี๋ยวดูอีกลูกนะคะ ดูอีกลูกนะคะ
ไฟก็คือบ่เปิดตัวเนี่ยคือไฟปล่อยหมื่นนี่เป็นจุ่มประมาณ
เงื่อนไขบอกผู้ใดเปิด
จับมองใส่
มันมาผูกแขนแล้วพวกนี้ปลั๊กไฟกับซีอันพอนะ
ไปเปิดแน่ไปเปิดแน่
มันแล้วแหละมันแล้ว
ผ่านช็อตเด็ด
ผ่านช็อตเด็ด
ไปเปิดไปเปิดไฟ
ไฟป่าไง
น่าจะเปิดตั้งนานนะคะสว่างแล้วนะคะ ดูค่ะดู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 นะคะดู
บ่เสียดอกมา
มาดูอีกไข่ใบที่สองนะคะ สวยงามเหมือนกัน
ถ้าไข่
โอ้ในไข่มีเลขอะไร
ไม่มีสิบเจ็ดสิบแปด
ราบรื่นไปทุกอย่างนะคะ
มีไข่
ค่ะ
ดูไข่แล้วสวยงาม
ขอให้มันงามก็พอแล้ว
การผูกแขนต้องดูที่ไข่นะคะก้าวถ้าไข่สวยนี่อะไรก็จะสวยไปหมด
ค่ะใช่ค่ะ
ได้กับบ่มี่เหรอ
ดูไข่นะคะ ต้อง
มีข้างเดียว
ต้องแกะเบาๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไข่นะ
ไม่เป็นไรหรอกพ่อเพิ่งได้นาทีเดียว
อดใจรออดใจรอ
เดี๋ยวเรื่องของหก
ไข่ขวัญ
ตา
ใครอยากดูชัดๆเข้าไปดู
หกแล้ว
ที่ได้จะมีสูตร
ไข่ก็มี
สวยทุกลูกเลยนะคะ ทั้งสองใบนะคะ
โอ้ยงามแท้
โอ้ยสมงามแท้เนาะ
อ่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเด้อ
อันนี้นะมันคู่กันซองลอง
มันเป็นเรื่องธรรมดาเด้อ
โอ้สวยนะคะ ไม่มีแหว่งไม่มีเว้าเลยนะคะ
โอ้มีอ่างเงินด้วย
โอ้นี่นะคะ
อยู่เย็นเป็นสุข
นี่นะคะ
เอาทางลุงขึ้นด้วยนะคะเอาทางนี้
ทางนี้เหรอ
โอ้สวยมากค่ะ
พี่สา
นี่นะคะ
มันมีลาย
มีสระน้ำด้วย
มีลายก็ก็ก็สำคัญใช่ไหมมีลายเลย
น่าจะเป็นอ่างอ่างเงินอ่างทองนะเนี่ย
จ้ามีอ่างน้ำอยู่เย็นเป็นสุข
เป็นตรงงอยู่หันน่ะ
นี่นะคะดู
แล้วก็ไข่มันนูนนี้เขาว่ามันดีนะนี่อ่างเงินแล้วก็นูนขึ้นนี่
ใช่ค่ะสวยมากค่ะ
ไข่สวย
นี่ไข่สวยนะคะทุกคน
มีเลขไหมคะ มีเลขไหมคะโอ้ยเหมือนสิบเอ็ดเหรอคะเนี่ย
สิบเอ็ดค่ะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งไหมคะโอ้จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะ
สิบเอ็ดนี้ก็เปิดตัวสินค้าใหม่พอดี
ไข่ลูกนี้นะคะ
พอดีนะคะป้าแตน
นะคะนี่สิบเอ็ดนะคะนี่
นี่นะคะ
เห็นไหมป้าแตน
แสดงว่าแม่
โอ้ยเป็นหนึ่งหนึ่งเลยค่ะโอ้ยป้าแตนควรจะได้เป็นหนึ่งหนึ่ง
เอามาดูซิ
ที่หนึ่งนะคะเป็นที่หนึ่ง
บางทีมันจะเป็นไอ้
ไม่ต้องหวั่นไหวนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะแน่
หนึ่งหนึ่งแน่นอนนะคะ
โอ้โหซื้อก็สบายนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ
ไหนหันมาหน่อยนะป้าไก่
จ้า
มองไม่เห็น
เอาเอา
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
จับเลยเห็นไหม
ไหน
อย่าเปลี่ยนสมอนอย่าเปลี่ยน
เราเราต้องหันให้ตรงนะคะเนาะเอาเอาใช่ใช่
เห็นแล้วนะคะ
อ๋อมันยุ่งหรือบอก
นี่นะคะ
เอาเพื่อนไม่ใช่ซ่องเลยด้วย
อืมเราต้องหันให้ตรง
ไม่ไม่เลื่อมตา
มันนู่นมันไข่งาม
ถ้าเดี๋ยวถุงใส่ๆมาใส่อันนี้
ไข่มันสวย
ไข่มันนุ่มมันนอน
ไปเอาถุงใส่เลย
หมายถึงคน
ใส่จานใส่จานไว้ใส่จาน
ใส่จานบอก
จ้าแล้วก็มี
อย่านะอย่านะมันจานนะ
อ๋อมันจานเหรอ
อย่านะอย่านะอย่าเอาใส่จานมีผ้าขนหนูน้อยๆไหมจะได้
สี่สิบเอ็ดด้วย
นี่ไงขนหนูน้อย
เออ
นี่แหละๆห่อเลยค่ะห่อเลยห่อแล้วก็อุ้มเข้าบ้านเลย
ก็เอา
นูนมากเนาะ
ใช่ไข่ไข่ไข่นูนนะ
โอ้ยเอาเงินแสนเขาล้านเงินเงินแสนเขาล้านเงินล้านเขาก็
เงินขวัญนะคะ เข้าไปไว้
แรงเลยนะคะแรงเลยนะคะ เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋านะคะ
จ้าจ้าหอบเลยค่ะโอ้ยยังค่ะยังยัง
ห่อเลยยังยังเอากล้วยใส่ด้วยเด้อจะได้ทำอะไรก็กล้วยกล้วย
โอ้ยล้มอีกแล้วป้าคำใส
ไม่มีทางล้มนะคะ ป้าคำใสจะดันอยู่อย่างนี้นะคะล้มไม่ได้ค่ะ
ป้าหอม
ห่อเลยค่ะ
หอมเอาป้าเอาขวัญ
นะคะขวัญเงินขวัญทองนะคะสาธุไปเข้าบ้านเลยค่ะ
กินกินไข่ขวัญ
อ๋อเขาไม่กิน
จับจากมือแล้ว
เขาบอกว่าให้กิน
แล้วไปล้างซะก่อนจับล้างมือแล้วมือใครเป็นมือไผ่แล้ว
จักสิเข้มจักสิยังเนาะ
เดี๋ยวสีสีแอลกอฮอล์ให้
ไม่ใช่ลากินหรอก
ฉีด
แต่ท่านผู้เดียวละ
ฉีดแอลกอฮอล์ใส่ไข่เลยดิ
อันนี้กันมือสุดท้าย
อยากอยากให้กินไข่ไข่ขวนอ่ะนะเขาก็ได้ซื้อนาที
เอากิน
เอาเอา
ข้างในกินข้างใน
กินเอา
ถ้าก็จับจนหล่อนเลย
กินข้างในลูกกินข้างใน
สิ
อย่างนี้เรื่องอย่างนี้
นี่นี่ล้างมานี่
แล้วเอาเงินไป
เออเงินไปเก็บก่อนใส่เสร็จก่อน
ก้อนป้าขวัญไปเก็บก่อน
ค่ะค่ะก็เอาขวัญเงินไปเก็บก่อนนะคะ
น้าตายก็ไปล้างซะสิ
ผมว่าน้าตาย
ขวัญเงินขวัญทอง
เออพี่น้องพี่น้องก็คือคือกันละครับจะลองกินแล้วมันดู
คนละนามสกุลเราได้ยิน
เจ้ากล้าบ่
เอ๊ะมันสองหน่วย
เจ้ากล้าบ่เจ้ากระสายเลือดเดียวกันนี่เก่าล่ะเจ้ากล้าบ่คนละหน่วยเอาคนละหน่วย
กินแล้วก็อยู่ดี
ซาซาของเพิ่นซาของ
ข่อยว่าเจ้าบ่กล้าเอาไหม
เออเขายอมรับก็ได้เขาบอก
ยาย
เออจบตั้งแต่
ของเขาเนาะของเขาของเขาเนาะ
ของเขา
มันไม่ดีนะคะอย่าไปแย่งกินของเขา
มันก็แมนแมนมันแมนพี่น้องกันบ่เป็นหยังจะสิว่าของเพิ่นของเฮาเออพี่น้องกันสายเลือดเดียวกันกินน้ำกันได้
ได้ละสิ
แล้วน้องก็ต้องกินเต้าเดียวกัน
นั่น
ว่าชิดพูดแล้วนะ แล้ว นี่แหละเขาว่าสิ
เอาแต่น้องเมย์เด็กกินน้องเมย์ตอน
ได้
ไม่ได้เช็ด
ถ้างั้นแล้วก็เปลี่ยนผัวเมียกันแล้วไม่ได้นะ
บ่แมนพูดถึงตาใจกับตาแตนแหม
โตแล้วโตแล้ว
อะไรอะต้นนั้น ก็ยังไม่ได้คุณเห็นให้ตาย
หนึ่งหนึ่งเห็นว่าเนี่ยมีท้ากันแล้วเราประกาศกินถึงจะรอจะรอ
ขอย่อมขอย่อมแพ้ขอย่อมแพ้ยอมแพ้โดยไม่มีข้อแม้เลย
มาฟังเรื่องราวของยายอุ่น
ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
อันนี้เขาก็สู้เขามีเขาเหเขามีวันไหวทุกคน
ครับผม
มากค่ะ
เอามาเขาก็ไป
ดูป้าจะกินไข่แล้วนะคะ
กินไข่แดง
กินไข่แดง
ไข่แดงมาจับจนหลอดจนเหนียว
เออเหนียวละมันเข้มหมดแล้ว
มือกับหัวมีความเข้ม
กินกินข้างในค่ะป้าแตนกินข้างในค่ะ เออนี่นะคะข้าวด้วยอ่านี่นะคะกินไข่แล้วนะคะ
เป็นสุขสิ่งเลวร้ายกลายเป็นดีนะคะ
เออ
แต่ว่าไม่ต้องใส่เกลือนะ
ถ้ามันใส่ไปตกว่ามันนัวนัวแล้วป้าไหน
มันนัวแล้วนะคะบอกว่ามันนัวแล้วนะคะ ป้ากินไข่แล้วนะคะ
อันหน้ามาหน่อยกินได้ยัง
กินแล้วเรียบ
พี่ก็เดี๋ยวผมอวยพรให้เนาะ
กินตัวข้างในยังดูข้างนอกจะขนาดไหน
เออ
ซึมลึกเลยนะป้า
ทุกท่านอย่าลืมนะครับ
วันที่สิบเอ็ดอย่าลืมนะจ๊ะทีพีสกิน
กินแต่ว่าแต่คลิปนี้ทำไมยาวจัง
ใครแล้วสวยไหมป้าบอก
แน่
นะ
กินแล้วบอกกินกินสักหน่อยค่ะ
ไม่รู้
กินแล้วค่ะ
ลองดูเจ็ดร้อยเก้าสิบต้องมาไม่ได้
เข้าไปอีกสักหน่อยค่ะ
ใช่เอามาพูดความจริง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ